สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูจะขอเก็บคะแนนในส่วนของ ตัวชี้วัดนะคะ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า ใบงานที่นักเรียนบางคน ได้รับบางคนก็ยังไม่ได้รับเนาะแล้วก็ ทำมาแล้วก็รู้สึกว่ามันยังมีความ ไม่เรียบร้อยนะคะคุณครูขออนุญาต ผู้ปกครองนะคะ ช่วยน้องๆในการดูเรื่องตัวหนังสือนะคะ แล้วก็ขอรบกวนทำให้คุณครูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า รอบนี้คุณครูจะขออธิบายอย่างละเอียดในการทำงานให้นักเรียนนะคะ เพราะว่าบางส่วนเก็บไปแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็บางส่วนที่ส่งมาบางทีตัวหนังสือมันอ่านไม่ชัดเจนนะคะคุณครูขอเก็บใหม่อีกรอบนะคะรบกวนผู้ปกครองช่วยดูน้องด้วยนะคะว่า ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้เขียนตัวหนังสือให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการตกแต่งระบายสีได้นะคะสำหรับเด็กๆที่อยากจะระบายสีในใบงานของคุณครูนะคะ เราลองดูการเก็บคะแนนใบงานแรกก่อนเนาะครูอาจจะไม่เรียงลำดับใบงานนะคะ ขอดูใบงานที่ 7 ก่อนนะคะ เรื่องความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ และไม่มีชีวิตนะคะ เรื่องสิ่งรอบตัวเรานะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนอธิบายลักษณะความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเนี่ยนะคะ เราสังเกตได้จากภายนอกเลยได้อย่างชัดเจนเลยนะอย่างเช่น ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็จะมีจำพวกสัตว์พืชนะคะ คนใช่ไหมคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมานะคะ เราลองดูความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ แบบตัวต่อตัวต่อข้อต่อข้อเลยนะคะลองมาดูนะคะ ข้อที่1นะคะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นพวกสุนัขพวกแมววัวควายหรือมนุษย์เนี่ยนะคะ ต้องการอาหารและน้ำในการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ส่วน รถยนต์ดินสอพวกนี้ไม่ต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตนะคะ ต่อไปลักษณะที่2ก็คือการหายใจนะคะ พืชหรือต้นไม้นะคะ ผักนะคะ หรือมนุษย์คนเนี่ยต้องการการหายใจก็คือต้องการออกซิเจนนะคะ ในการหายใจเพื่อจะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ส่วน สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อย่างเช่นพวก คอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ต้องการอากาศในการหายใจนะคะ ส่วนต่อไปข้อที่3การเจริญเติบโตนะคะ สิ่งมีชีวิตต้องการการเจริญเติบโตนะคะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ อย่างเช่น ดินสอใช่ไหมคะ ดินสอเนี่ยนะคะ ไม่ต้องการการเจริญเติบโต เพราะว่าดินสอนี้นะคะเป็นวัตถุเนาะนะคะ ส่วน สิ่งที่ต้องการการเจริญเติบโตอย่างเช่นนักเรียนนะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะเพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตและโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบนะคะต่อไป ข้อ4นะคะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะอย่างเช่นนักเรียนนะคะขับ ปั่นจักรยานนะคะมาโรงเรียนหรือว่า จะเป็นสุนัขนะวิ่งนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือต้องการการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการเคลื่อนที่นะคะส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะไม่ต้องการการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะอย่างเช่นดินสอเราวางไว้ตรงไหนก็จะวางไว้ตรงนั้นนะคะต่อไปมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะอย่างเช่นคนสัตว์เนี่ยต้องการที่จะขับถ่ายเวลาเราปวดฉี่หรือปวดอึเราก็จะเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะอันนี้คือเราเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะก็เลยต้องการการขับถ่ายนะคะส่วนสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยจะไม่มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะของเสียออกจากร่างกายไม่ว่าจะเป็น ปัสสาวะหรืออุจจาระนะคะก็รวมไปถึงเหงื่อด้วยนะคะเหงื่อก็คือเป็นของเสียเหมือนกันนะคะ ต่อไปมีการสืบพันธุ์นะคะอย่างเช่น มนุษย์หรือสัตว์นะต้องการการสืบพันธุ์เพื่อที่จะออกลูกออกหลานนะคะต่อไปส่วนสิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีการสืบพันธุ์เกิดขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่น ตู้เสื้อผ้าเนาะนะคะตู้เสื้อผ้า2ตัววางติดกันไม่สามารถออกลูกมาเป็นลูกตู้เสื้อผ้าได้ใช่ไหมคะแต่มนุษย์นะอย่างเช่น ดอกใช่ไหมคะดอกไม้ดอกเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ใกล้กันนะคะผสมพันธุ์กันก็จะกลายเป็น ต้นอ่อนเล็กๆนะคะแล้วก็เจริญเติบโตกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เกิดขึ้นนะคะต่อไป ข้อ7นะคะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะอย่างเช่นนักเรียนเจอแสงแดดนักเรียนก็จะปวดตานักเรียนก็จะเอามือป้องตาไว้ใช่ไหมคะนั่นคือการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของมนุษย์นะคะต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตนะคะก็คือไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะอย่างเช่นลำโพงเนาะไปวางไว้กลางแดดนะลำโพงก็ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกหนาวอะไรเลยนะคะอันนี้คือลักษณะความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ เราลองมาดูนะคะ ใบงานที่5เนาะนะกลับไปดูใบงานที่5นะคะใบงานที่5ก็คือให้นักเรียนจำแนกสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ ผู้ปกครองรบกวนดูตัวหนังสือด้วยเนาะบางทีนักเรียนเขียนมอม้ากลับหัวเขียนนอนหนูกลับหัวนะคะก่อนมาส่งคุณครูนะคะจะได้คะแนนเยอะๆเนาะ เพราะว่าคุณครูมีตัวอย่างการ เขียนให้แล้วเนาะในใบงานนะคะเรามาดูนะคะในใบงานนี้นะคะให้แยก คำในช่องว่างลงไปใน2ช่องนี้ซ้ายและขวานะคะอย่างเช่นไก่นะคะไก่เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเพราะว่าไก่ต้องการอาหารต้องการการหายใจต้องการการเจริญเติบโตแล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าดังนั้นไก่เป็นสิ่งมีชีวิตก็เขียนคำว่าไก่ลงไปในช่องซ้ายมือนะคะต่อไปม้าเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับไก่ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตต้องการอาหารนะคะแล้วก็ต้องการการหายใจนะคะมีการขับถ่ายของเสียใช่ไหมคะม้าก็ อยู่ในจำพวกของสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปบ้านบ้านก็คือเป็นลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต เพราะว่าบ้านเนี่ยไม่ต้องการดื่มน้ำไม่ต้องการอาหาร ไม่ต้องการหายใจนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ บ้านก็เลยอยู่ในส่วนของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ บ้านอยู่ฝั่งนี้นะคะ ต่อไปกระเป๋ากระเป๋าเหมือนกับบ้านเลยนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แล้วก็ใส่ด้านขวามือนะคะ อันนี้ ให้นักเรียนลองจำแนกดูนะคะคำไหนที่อ่านไม่ได้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบเนาะนักเรียนจะได้จำแนกถูกว่า คำไหนใส่ด้าน ช่องซ้ายมือคำไหนใส่ในช่องขวามือนะคะ ต่อไปต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ทุ่งหญ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะทุ่งหญ้าก็คือหญ้าต้องการการเจริญเติบโตต้องการอาหารนะคะ ดินสอเป็นสิ่งไม่มีชีวิตยางลบเป็นสิ่งไม่มีชีวิต กบเป็นสิ่งมีชีวิตกะลาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะยีราฟเป็นสิ่งมีชีวิต รองเท้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ หนังสือเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปโต๊ะนะคะ เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ กระต่ายเป็นสิ่งมีชีวิต ช้างเป็นสิ่งมีชีวิตหม้อเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ส่วนคนเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาดูใบงานต่อไปนะคะ คุณครูขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนก็ทำได้แล้วนะคะ เรามาดูนะคะ ใบงานที่8นะคะ เป็นใบงาน ให้นักเรียนนะคะ ขีดเครื่องหมายเช็คถูกลงในตารางนะ ในการวิเคราะห์ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ อันดับที่1เลยนะคะ ต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิต ต่อไปไม่ต้องการการหายใจก็คือสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปมีการเจริญเติบโตก็คือสิ่งมีชีวิตต้องการการเจริญเติบโตนะคะ ต่อไปไม่มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายนะคะ ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เองนะคะ ก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไปมีการสืบพันธุ์ก็คือสิ่งมีชีวิต มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือสิ่งมีชีวิต ต่อไปมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปไม่มีการสืบพันธุ์นะคะก็คือสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปไม่ต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิตก็คือสิ่งไม่มีชีวิต ต่อไปต้องการอากาศในการหายใจก็คือสิ่งมีชีวิต แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโตก็คือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองมาดูใบงานสุดท้ายนะคะ ก็คือใบงานที่9นะคะ อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำเองนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ให้นักเรียนสำรวจบอกลักษณะต่างๆ สิ่งรอบตัวภายในโรงเรียนและบันทึกผล แต่ว่าเราไม่ได้มาโรงเรียน ให้นักเรียนสำรวจภายในบ้านตัวเองนะคะ อย่างเช่น บ้านนักเรียนมีอะไรบ้างคะ มี สมมติมีแมวนะคะ นักเรียนก็เขียนแมวลงไป มีแมว มอเอลแมวนะคะ แมว แมวเนาะ นะคะ มีแมวแมวกินอาหารไหมกินนะคะก็เช็คถูกแมว ต่อไปแมวหายใจไหมหายใจแมวขับถ่ายไหมคะอุจจาระไหมก็เช็คถูกแมวมีการเคลื่อนไหวไหม ต่อไปแมวมีการตอบสนองไหมนะคะ ต่อไปแมวมีการเจริญเติบโตไหมนะคะ ต่อไปมีต่อไปแมวมีการสืบพันธุ์ไหมมีนะคะต่อไปสมมติในรอบ รอบบ้านนักเรียนมีอะไรอีกสมมติว่ามีต้นไม้ก็เขียนต้นไม้ไปมีดอกไม้ก็เขียนดอกไม้ไปนะคะ ยกตัวอย่างสมมติบ้านนักเรียนมีหม้อมีหม้อนะคะ สมมติเนาะมีหม้อ นะคะเรียนก็เขียนไปเลยที่บ้านมีหม้อนะคะ มีหม้อเนาะ เขียนหม้อ ค่ะหม้อก็คือหม้อต้มน้ำเนี่ยนะคะ สมมติเขียนไป หม้อ หม้อมีการหายใจไหม มีการกินอาหารไหมนะคะถ้าไม่มีนะคะมันก็ขีดแดชนะคะ ไม่มีการหายใจไม่มีการขับถ่ายไม่มีการเคลื่อนไหวเลยไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่มีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการสืบพันธุ์เห็นไหมคะอันนี้คือหม้อถูกไหมคะ มีทั้งหมดด้วยกัน6ข้อนะคะให้นักเรียน เขียน มาให้ครบทั้งหมด6สิ่งนะคะแล้วก็สิ่งมีชีวิตจากการสำรวจได้แก่เมื่อกี้เราไปสำรวจอะไรมาบ้างนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตจากการสำรวจได้แก่อย่างเช่นสมมติถ้านักเรียนเขียนคำว่าแมวลงไปนักเรียนก็นำรวบรวมคำเหล่านั้นมาเขียนในนี้อีกรอบหนึ่งแมวสมมติไปหาสุนัขนะคะสุนัขหรืออาจจะเป็นต้นไม้อาจจะเป็นดอกไม้หรืออาจจะเป็น หญ้านะคะเป็นต้นเนาะนะคะคือมันมี6ข้อนะคะพยายามเขียนทั้งหมด6อย่างในการข้างบนกับข้างล่างรวมกันต้องได้6นะคะ ต่อไปนะคะอาจจะเป็นข้างล่างเมื่อกี้เราสำรวจหม้อใช่ไหมคะอาจจะเป็นดินสอแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ทำให้ครบทั้งหมด6ข้อนะคะ2 3 4 5 6อันนี้เป็นหญ้าตัดแต่งหนึ่งเนาะ สมมติ แบบนี้นะคะ ดอกไม้ต้นไม้1 2 3 4 5 6นะคะรวมกันแล้วก็ทั้งหมด6ข้อนะคะนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะทั้งหมด4หน้านะคะรบกวนนะคะ ผู้ปกครองนะคะนักเรียนช่วยดูด้วยเนาะว่านักเรียนเขียนตัวหนังสือ ถูกต้องไหมนะคะเพราะว่าจะได้คะแนนนะคะ รบกวนผู้ปกครอง ส่งให้คุณครูฟองน้ำก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณครูฟองน้ำส่งต่อให้คุณครูมาตรวจ คะแนนให้นักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ